เข่าจะรับลาบแข้งจะรับลาบ อันนี้แข้งเขาจะขัดสมาธิไขว้ ใช่ไหมอันนี้ขาเขาจะรับลาบ ไขว้คนละอย่าง แล้วคุณดูว่าในหนังสือปี17อ่ะ บล็อกไหน
อืม
บล็อกนี้ ฉะนั้นตอนปี17พ่อลียังไม่ได้มีราคา
ใช่
อาจารย์เปียกปีชาเอี่ยมธรรมเนี่ยลงเพื่อเผยแพร่บารมี ถูกป่ะ
อืม
แล้วพอเอามาเผยแพร่บารมีเป็นหนังสือพระเครื่องของหลวงพ่อนั้นๆจึงมีการเริ่มหาสะสมกัน
อืม
นี่ แทบจะหนังสือเล่มแรกๆของวงการก็ลงบล็อกนี้แล้วเพื่อนๆเห็นดิเหรียญบล็อกเนี้ย ถูกแขวนใช้หมดเลยไม่มีเหรียญสวยเลยน้อย น้อย ดังนั้น อันนี้คือจากหนังสือเล่มนี้และจากตัวเหรียญ พิสูจน์ทราบได้ว่า นี่คือเหรียญหลวงพ่อลีปี03
อืม
ถูกไหม
อืม
แล้วจริงๆบล็อกเนี้ย ถ้าหนังสือเล่มเนี้ย
อืม โอ้ชัดเจน
เจอก่อนหน้านี้บล็อกนี้ต้องเล่นก่อนด้วย
อืม ในหนังสือนะจากพระเครื่องยังลงแสดงว่าเป็นเหรียญดีที่ราคายังหลักร้อย
สมัยก่อนลงไม่ได้ขาย
อืม
ลงแนะนำ
โอ้โห
ไอยุคที่มีการหนังสือซื้อขายพระ ยุคดัชนีแบงค์ลงพระพร้อมราคาลงพระพร้อมราคานะดัชนีพระ
อืม อืม อืม
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
คือบางองค์อ่ะตัดอ่ะ แล้วมันปิ้นแล้วเวลาแขวนจะบาดไง
อืม
ใช่ไหมเหรียญเนี่ยบางทีอ่ะพี่เวลาตัวตัดเขาทื่อ ใช่ไหมมันก็จะปิ้นขึ้นมาปิ้นแล้วมันคมไง แล้วสมัยก่อนเขาแขวนเปลือยมันก็จะไปบาดหน้าอก
หลวงพ่ออื่นก็มีแล้ว
อืม
เขาก็ต้องเก็บเพื่อให้ไอ้รอยคมนั้นออก
แต่ว่า
นะเพื่อให้แขวนแล้วไม่ไปบาดเสื้อไม่ไปบาดผิวหนัง
เหรียญหลวงพ่อแดงครับพี่เสมสมบูรณ์
อ่ะโอเคอันนี้เป็น บล็อกที่ผมเรียกว่า น่านิยม สำหรับผมก็คือว่า มีน้อยและสวย
อืม อืม
แต่คำว่านิยมของผมอะ ไม่จะแยกราคากันจนน่าเกลียดนะ ให้เท่าๆกัน
พระหล่อมีหูในตัวของปลอมเขาถอดพิมพ์แบบไหนครับพี่เดินไปเดินมา
พี่เอาเก่าก่อน
บล็อกนี้ผมว่าลึกที่สุดแล้วครับ
คำนี้น่าสนใจนะพระหล่อมีหูในตัว ของปลอมเขาถอดพิมพ์แบบไหน
อืม
เขาก็ถอด แล้วเขาก็มาปั้นหูปิงต่อได้ เพราะมันทำหุ่นเทียนไง
อืม อืม
คือถ้าพี่รู้วิธีการทำเก๊ะ
อืม
เขาก็ไปกดตัวแม่มา
อืม
เขาได้หูมาใช่ไหมเขาจะไปเอาหูก็ได้เขาก็เอาตรงหูนี้ทิ้งไป
อืม อืม
เขาก็เฉพาะตัวเหรียญ แล้วก็ค่อยไปปั้นหุ่นเทียนมาเป็นหูปิงก็ทำได้
อืม อ๋อ
ฉะนั้นน่ะ เนี่ย ดูเก่าก่อน
อืม
พระเก่านะต่อให้หูหาย ต่อให้เหลือครึ่งองค์อ่ะเราก็ดูแท้ได้จากความเก่า แล้วเรื่องการถอดพิมพ์พระเนี่ยเขาถอดเอาที่องค์พระ ไอ้ตรงหูไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่
อืม
อันนี้เขาจะถอดมานะเขาหลอกเราเพราะตำหนิมันไม่เคยมีใครให้ชี้ดู นะเส้นขนแมวที่หูไอโอเขาให้ชี้ดูเส้นขนแมวที่เหรียญ
อืม อืม
แต่ไอ้ตรงหูเนี่ยแหละครับ
กัน
พองานถอดเนี่ยมันจะเห็นรอยรูเจาะเบิ้ลรูเจาะใหญ่ หลังหูยับอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เป็นเหรียญพระแดง ปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นแรกมีเหรียญอัปปาก้าไหมน่าสนใจกับคำถามนี้ป่ะหรือเปล่า
อืม
แล้วตอนนั้นน่ะมีการสร้างเหรียญเนื้ออัปปาก้าหรือยัง
อืม
อันนี้คำถามนี้น่าสนใจมากพี่วิชิต นะว่า ปี2467
อ่า
ก่อนปี2467มีการสร้างเหรียญด้วยเนื้ออัปปาก้าไหม สมัยก่อนเขาเรียกว่าเงิน เขาเรียกว่าเงิน นั่นแหละเขาเรียกว่าเงินโบราณ เนี่ยเยอรมัน silver หนักเข้าไปอีกเกิดจากตอนนั้นมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมโลก เยอรมันเนี่ยเขาก็เลยผลิตไอโลหะตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยผสมทำให้เกิดเป็นสีขาวคล้ายเงินและแข็งแรง
แพงกว่าเงินด้วยนะตอนนั้นอ่ะ
เขาก็เลยเรียกว่าเยอรมัน silver
แพงกว่าเงินอีกนะแพงกว่าเงินในไทยอีกนะ
มีเหรียญที่สร้างด้วยเนื้ออัปปาก้าก่อนปี2467ไหม ถ้ามี ปู่เอี่ยมจะสร้างด้วยปากกาก็ไม่ได้แปลก
มีครับเหรียญเจ้าฟ้ากุ้งไง
ใช่เจ้าฟ้าพระพุทธรังสี2462ไง
มีครับ
จบละ ดังนั้นเมื่อเหรียญอัปปาก้าเนี่ยมีสร้างตั้งแต่ปี2462
เจ้าฟ้า62
ปู่เอี่ยมจะมีเนื้อปากกาแปลกไหม
ไม่แปลก
ไม่แปลก
เพราะผู้หญิงเขาวังเหมือนกันนะ
เหรียญรูก็มีครับอันปาก้า โอ้โห
แต่ ว่ามีแต่เราไม่มีแล้วเลยเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยรถเราไม่มีเลยนะ
แต่ถ้าคนไม่รู้ว่าเหรียญเจ้าฟ้ากุ้ง ไม่รู้เหรียญพ่อคอนหนองแขมเขาเนี้ย ก็คือเมื่อไม่รู้ไง ก็ไม่รู้ว่า6265เนี่ย มีสร้างเนื้อปากกาแล้ว ก็จะมุ่งอยู่กับตะปูเอี่ยม แล้วสุดท้ายไปถาม ผมถามเกคนที่คุณถามอ่ะ เขาเคยมีเหรียญปู่เอี่ยมแท้ๆป่ะ หรือเขาเคยมีพระ เก่าๆแท้ๆป่ะ มันไม่ใช่คุณจะถามเรื่องเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมคุณไปถามเซียนสายเต่าอย่างนี้ก็ไม่ใช่
เนื้อเงินโกงวัดพี่เจ๋งเหรียญแดงแบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์
นะ อ่ะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง
บล็อกนี้ลมดำหนามากครับ
โอ้ช่วงนี้ผมได้รับ
เหมือนเหรียญรุ่นแรกๆ
เกียรติจากจ่าเจ๋งมโนลมมันพิมพ์คอมเมนต์ให้ผมนี่รู้สึกผมไปรับเกียรติมากนะ
หลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกมีเนื้อดีบุกไหมครับอาจารย์
อ่ะน่าสนใจ
มี
เนื้อดีบุกมีสร้างก่อน67ไหม
พอจิตเนี่ย
มี จิต
เพราะมันแหลม60ไงเพราะจิตสัตนาถ58ก็มีไง
ใช่
อ่ะพี่เจ๋งชัยนาทมีสร้างด้วยเนื้อชินไหม
เหรียญหายห่วงพ่อแดงเสกเดี่ยวแน่นอนตอนนี้เดินในสนามแทบไม่ค่อยเจอเลย
อันนี้คือเหรียญ นี่ ลมดำตัวเหรียญเหมือนกับกิ่งโสธร08อะ ลมดำตัวเหรียญเหมือนกับเหรียญพระเงิน2500อะถูกไหมเอา
อืม
นะเนื้อเหรียญลมดำ ถูกป่ะ นี่เหมือนกับกิ่งหลวงพ่อโสธร08ปู่ทวด08ปู่ทวด05เหมือนพ่อเงิน2500เหรียญนี้แท้ไหม
ใช้ตามยุค ตรงยุค
ถูก เนื้อดีบุกเนื้อชินมีสร้างมาตั้งแต่ก่อน67ฉะนั้นถ้าปู่เอี่ยมมามีเนื้อแปลกๆแบบเนี้ย มันก็เป็นไปได้แต่สำคัญคือ ดีบุกนั้นต้องเก่าไง ชินนั้นต้องเก่าไง สุดท้ายก็ย้อนมาสำคัญที่ความเก่า นะอันนี้คือเหรียญหลวงพ่อแดงอันนี้สิ่งที่น่าภูมิใจนะพ่อแดงเอ่ยอาโอพ่อลีเอ่ย พ่อธรรมจักรไว้ก่อนธรรมมูลเนี่ยพ่อลี
มีครับหลวงพ่อธรรมจักรพี่เจ๋ง
เห็นไหมพ่อลี
อ่า
เห็นไหมพ่อลี นี่ แล้วคุณเห็นไหมว่าเหรียญพ่อลีอ่ะ อันนี้ก็เป็นดราม่า
อืม
อันนี้ก็เป็นดราม่า ไอ้วันที่ดราม่า
พ่อแดงยังมีสองบล็อกเลยหน้า
นี่
หายห่วง
คุณดูนะเหรียญพ่อลี เป็นดราม่าเป็นดราม่าวันที่เป็นดราม่า มันคือพิสูจน์อะไรไม่ได้เพราะอะไรไหมแบงค์
อืม
ความรู้คนยังไม่เท่ากัน
ใช่
แต่วันเนี้ย พอผ่านมาโอ้มาหนังสือมาดิหนังสือพ่อลีอยู่ไหน ให้เขาไปเอากลับมายัง
คอเล็มพอดีเลยใช่ไหม
ใช่เล่มบางไง ของหนังสืออาณาจักรพระเครื่องอ่ะ ที่ลงเหรียญเนี้ย
ดราม่าหน้ามโนผมจำได้แม่นเลย
เห็นป่ะที่ตอนเถียงตอนนั้นอ่ะ
อืม
จะไปรู้เรื่องอะไรอ่ะ
อืม
แต่พอ ผมมานั่งมีความสุขอยู่แล้ว เพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าความจริงคืออะไรเอามาเลยลูกจัดการเอง
ใช่ป่ะ
ใช่เพราะเรารู้ว่าความจริงคืออะไร พอเวลาสุดท้ายแล้วมันก็จะจบมาที่ความจริงอ่ะ ทองอ่ะนะทองเก๊อ่ะ คุณใช้ยังไงเดี๋ยวก็ลอก ทองแท้อ่ะคุณเอาไปพ่นสีอ่ะถูกป่ะยังไงก็ยังเป็นทอง
อืม
เนี่ยฮะแล้วคุณเห็นวันนี้ไหมว่าเหรียญหลวงพ่อลีเหรียญบล็อกเนี้ย เจอแต่เหรียญ สภาพถูกใช้ทั้งนั้นเลย
อือหือ
เห็นป่ะสมัยก่อนอ่ะ คุณไม่ได้เห็นแบบนี้นี่เห็นป่ะ ผมก็ไม่สามารถที่จะหาเหรียญมากองให้คุณได้10เหรียญ20เหรียญ เนี่ยตอนเนี้ยดูดิแล้วผมหามาเนี่ย ทุกเหรียญ ถูกใช้เหรียญเนื้อเงินที่ได้มา2เหรียญก็ไปอยู่ที่พี่ทวีแล้ว
อืม ปิด4,000ขอเหรียญกลางครับหลวงพ่อล
เหรียญเอาว่าคุณไม่ต้องนับบล็อกนะพ่อลีปี03คือเหรียญละแสนกว่า
ี ใช่
ในความของพุทธคุณของเหรียญพ่อลีเนี่ย ธรรมจักรพ่อลีเนี่ย ที่พ่อลีเสกเนี่ยคือแสนกว่า คราวเนี้ยมาพิสูจน์ว่าเหรียญเนี้ยใช่เหรียญบล็อกที่พ่อลีเสกไหมถูกป่ะ แล้วพอผ่านมาการเวลานานนานดูดิสมัยก่อนเขาซื้อหนังสือนี่14 มกราคม17พอมิ่งพอเสกเนี่ยพ่อลีแล้วพ่อลีขีดเส้นไว้ด้วย ขนลุกไหม ทำไมเขาขีดเส้นพ่อลีอ่ะ อันอื่นไม่ขีด เฮ้ยอัศจรรย์ว่ะแบงค์
อืม
อันนี้ขีดเก่านะ
อืม อืม
ปี17 17พ่อลียังไม่เล่นนะจ๊ะ
อืม
พ่อลียังไม่ได้ซื้อขายนะจ๊ะ
ใช่
ปี17อาจารย์เปียกปีชาเอี่ยมธรรมเนี่ย ได้แค่นำเหนือ
อืม
คือหนังสือแบบเนี้ยเขานำเสนอว่าพระเนี่ยเก่งยังไง
อืม
เผยแพร่หลวงพ่อ นี่ แล้วก็ให้อะไรบริจาคเข้าวัด การจะซื้อขายพระกันความเชื่อใจโอเขียน ราคาพระ แล้วก็ส่งชื่อที่อยู่ พอเสง พอลีนี่ไง ปี17พ่อลี มีเล่นอะไรห้าเหลี่ยมใบโพ แล้วก็เหรียญนี้ไง คุณดูสิบล็อกไหน บล็อกไหนครับ บล็อกนี้เลยหน้าเล็กนี่ไง เห็นการขัดสมาธิไหม ถ้าอีกพิมพ์หนึ่งจะไม่ได้ขัดสมาธิแบบนี้
อืม
ดูมือ นี่ตัวมะด้านบนเนี่ย จะเอียงไม่ตรงพาน
อืม
คุณจำตัวองค์พระไหมอีกเหรียญจริงๆผมก็มีนะ
อืม
แต่ตอนไอโอต้องหา
หนังสือข้อมูลพระจริง
เหรียญธรรมจักรหลวงพ่อลีวัดอโศการาม
โอ้โห มะเอียงครับ
คุณเห็นไหม ถ้าอีกบล็อกหนึ่ง นี่ เขาไม่ได้ขัดสมาธิ เข่าจะรับลาบแข้งจะรับลาบ อันนี้แข้งเขาจะขัดสมาธิไขว้ เห็นไหมอันนี้ขาเขาจะรับลาบ ไขว้คนละอย่าง แล้วคุณดูว่าในหนังสือปี17อ่ะ บล็อกไหน
อืม
บล็อกนี้ ฉะนั้นตอนปี17พ่อลียังไม่ได้มีราคา
ใช่
อาจารย์เปียกปีชาเอี่ยมธรรมเนี่ยลงเพื่อเผยแพร่บารมี ถูกป่ะ
อืม
แล้วพอเอามาเผยแพร่บารมีหนังสือพระเครื่องของหลวงพ่อนั้นๆจึงมีการเริ่มหาสะสมกัน
อืม
นี่ แทบจะหนังสือเล่มแรกๆของวงการก็ลงบล็อกนี้แล้วเพื่อนๆเห็นดิเหรียญบล็อกเนี้ย ถูกแขวนใช้หมดเลยไม่มีเหรียญสวยเลยน้อย น้อย ดังนั้น อันนี้คือจากหนังสือเล่มนี้และจากตัวเหรียญ พิสูจน์ทราบได้ว่า นี่คือเหรียญหลวงพ่อลีปี03
อืม
ถูกไหม
อืม
แล้วจริงๆบล็อกเนี้ย ถ้าหนังสือเล่มเนี้ย
อืม โอ้ชัดเจน
เจอก่อนหน้านี้บล็อกนี้ต้องเล่นก่อนด้วย
อืม ในหนังสือนะจากพระเครื่องยังลงแสดงว่าเป็นเหรียญดีที่ราคายังหลักร้อย
สมัยก่อนลงไม่ได้ขาย
อืม
ลงแนะนำ
โอ้โห
ไอายุคที่มีการหนังสือซื้อขายพระ ยุคดัชนีแบงค์ลงพระพร้อมราคาลงพระพร้อมราคานะดัชนีพระ
อืม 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 หนังสือนะจากพระเครื่องมาก่อน เล่มแรกๆเลยครับ สุดยอดแล้วครับอาจารย์ชัดเจนครับ ข้อแดงก็มีครับพี่ออฟซีมูฟ
นี่อ่ะ เนี่ย
ขอเหรียญนะครับอาจารย์ 4,000 เหรียญกลางองค์ที่สอง
หนึ่งพอลีเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวขอสองบอก
แล้วผมเป็นคนโรคจิตนะ
อืม
ศึกไม่อยากให้อยากให้สวยๆศึกเนี่ย
ต้องสวย
ผมจะเอาเก็บมาให้ดูว่าคุณเห็นไหม เหรียญเนี้ยถูกแขวนใช้หมดเลย
อืม
ถ้าเหรียญไม่แท้ชาวบ้านจะแขวนใช้ไหม
ไม่แขวน
แล้ววันเนี้ย คนที่ได้เห็น เรื่องราวเหล่านี้ เขาต้องไปจ่ายเป็นแสนป่ะ
โอ้ไม่ต้องใจ
เพราะอันเนี้ยคือพุทธคุณเหรียญละแสน แล้วเมื่อเขารู้แล้วว่าเนี่ยคือเนี่ย ของแท้ที่บริเสก เขาก็ไม่ซื้อเป็นแสนเขาก็มาซื้อแบบนี้ไง
ใช่
สุดท้ายก็ไม่มี โอ้มีเหรียญสวยไหมลูก
ขอหนึ่งองค์นะครับ อาจารย์ราคาหลักพันพี่
มีแต่ไม่สวย
พระวิโรจน์ อาจารย์ลีเป็นผู้รวบรวมพระธาตุจากที่ต่างๆมากที่สุด
ก็ต้องบอกว่าท่านรู้วันมรณภาพตัวเอง นะท่านลองนะทำให้ ท่านเผ่าเนี่ย เข่าอ่อน คนไปวัดท่านเยอะไง
ใช่
สมัยก่อนก็หาว่าซ่องสุม
อืม
คนจะก่อการไม่ดีกับรัฐบาล ท่านก็บอกว่า ไม่มีเรื่องราวแบบนั้นหรอก เขาบอกจริงเหรอแล้วหลวงพ่อไม่มีอะไรคนจะมาทำไมเยอะ ท่านบอกว่าระฆังดีไม่ต้องตีก็ดัง
อืม
นะท่านบอกว่าส่วนมันจะจริงได้ไงระฆังไม่มีคนตีจะดัง
อืม
ท่านก็บอกว่า งั้นเดี๋ยวเที่ยงคืนมาที่วัดนะ
อืม
เนี่ยก็ให้ท่านเผ่าให้ลูกน้องเนี่ยล้อมหอระฆังให้หมดเลย
อืม
ไม่มีใครที่จะขึ้นไปอยู่บนหอระฆังได้ สุดท้ายพอตอนเที่ยงคืนเสียงระฆังดังเองดังกังวานดังหลายทีด้วย
โอ้โห
ท่านเผ่าเข่าสุด
อืม
ท่านเผ่าจึงเชื่อ
อืม
เนี่ย จนมาสร้างพระสมเด็จวัดอินและสมเด็จตาแผ่นดิน สมเด็จวัดอินเนี่ยสร้างล้อพิมพ์สมเด็จพ่อลีนะ
ใช่ เหรียญมีสองบล็อกเป็นเรื่องปกติ
ปกติ แต่บล็อกที่ลงหนังสือปี17คือบล็อกนี้โออยู่ไหมเนี่ย
ออกไปเอาเหรียญพี่
ได้ไปเอาเหรียญพ่อลีไหม
ใช่จะออกไปพี่ ชมประภามณฑลหน่อยครับพี่สลายุทธได้ครับพี่ล่อพนมมือปู้รอดพี่พิเชษชุมพลสวัสดีพี่ พิษณุครับสวัสดีครับพี่
อ่ะมางั้นพ่อลีเอาเหรียญนี้ไปสวยหน่อยเดี๋ยวล้างให้เหรียญนี้ใครเอา 6,500
ผู้นำกองทัพธรรมครับพ่อลี
ที่พิมพ์แบบเนี้ยพอหนังสือเขียนไว้แค่นี้
ใช่เท่าไหร่นะพี่
6,500
เหรียญนี้เอา 6,500 ครับปิดแล้วตามด้วย 6,500
นี่ซึ่งเหรียญพ่อลีทำมาจาก03สภาพแบบนี้ต้องเหรียญละแสน
ปิด 6,500
เนี่ย 6,500 บาท
คืนนี้มาเอาความรู้เรื่องพระกู้เหมือนเดิมปิด 6,500 ครับ เป็นพี่โอ้โห พี่ธนาปิดนะครับ 6,500 พี่กันกันจะใช้ไม่ทันพี่คุณากรไม่ทันครับ
พี่กันเอาเหรียญนี้ 4,000 ใช่ไหมพี่กันเหรียญเนี้ยผมเอาพี่ 3,000 บอ ไม่ต้อง 4,000 เอา 3,000 บอ
เอา 3,000 พอครับพี่กันปิดแล้วตามด้วย 3,000
ก็นี่ไง พระหลวงพ่อลีคุณอยากได้พระได้พุทธคุณใช่ไหมคุณไม่ซื้อทองแดงขีดละแสนหรอก ที่คุณซื้อทองแดงเหรียญละแสนคือคุณซื้อพุทธคุณ
ใช่ ปิดแล้วตามด้วย 3,000 นะครับพี่กันปิด 3,000 พ่อลีมีคนใส่เข่งมาขายให้หรือยังครับพี่เจ๋ง
ใช่ตอนบอกมีเป็นเข่งมีเป็นเข่ง โถไอคนบอกมีเป็นเข่งนี่นะ สักเหรียญหาไม่ได้เลย
ใช่
เวลาเกิดดราม่าแล้วก็มีเป็นเข่งมีเป็นเข่ง
ดูง่ายครับแท้เหมือนบล็อกหลักแสนนั่นแหละครับเนื้อเดียวกัน
อ่ะมา เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ ทันใจวัยรุ่น
โอ้โห
นี่เหรียญนี้เอา 3,800
เอา 3,800 ครับ พี่ๆท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วย 3,800
ไม่ได้แบ่งไม่ได้เก็บไว้2เหรียญอันนี้เผื่อพูดไปแล้ว เพราะอะไรรู้ป่ะถ้าเกิดว่าไม่มีเหรียญซึกๆอ่ะ ก็จะไม่มีสิ่งยืนยันว่าเหรียญเนี้ย ถ้าไม่แท้คนไม่แขวนหรอกครับ
ใช่
ชาวบ้านสมัยก่อนอ่ะเขาไม่ได้ซื้อพระจากเซียนมาใส่ขวาแขวน สมัยนี้ตลกนะจะแขวนพระต้องซื้อจากเซียน สมัยก่อนเขาไปทำบุญจากวัด
ใช่
สมัยนี้บอกว่าจากวัดก็เก๊ โอ้โหถ้าจากวัดเก๊นี่จากในตู้เซียนน่ากลัวกว่า
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย